และนี่คือรถที่ต้องมีทุกบ้าน
ใช่แล้วครับ เพราะคันนี้ไปไหนไปได้ทั้งครอบครัวครับ ที่สำคัญราคาแค่เพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ครับและนี่คือรถที่ต้องมีทุกบ้าน
ใช่ครับ
รถที่ต้องมีทุกบ้านหมายความว่าถ้าท่านไหนที่มีใจรักครอบครัว
ครับผม
เป็นคนรักครอบครัวเหมือนเราสองคน
ครับผม
นะครับไม่นอกลู่นอกทาง
ครับ
นะครับทำทุกอย่างเพื่อคนข้างหลัง
ครับผม
นะครับแล้วก็รักเดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียวครับผม
ก็จะมีแค่เราสองคนเท่านั้นนะครับแล้วก็จะนี่เป็นรถที่ต้องมีทุกบ้านเนื่องจากว่าเราพาครอบครัวไปได้
ครับ ครับผม พาครอบครัวไปได้ครับ
ใช่ครับรถนี้มันเป็นรถสิบเอ็ดที่นั่งเป็นป้ายสีฟ้าป้ายสีฟ้าซึ่งบ่งบอกว่าเป็นรถบรรจุคนได้สิบเอ็ดที่นั่งซึ่งนั่นหมายความว่าไปได้เมียสิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดที่นั่ง เมียสิบเดี๋ยวนะ ปูมาเมื่อกี้คือรักเดียวใจเดียว
เป็นคนรักครอบครัวเหมือนเราสองคนไม่นอกลู่นอกทางทำทุกอย่างเพื่อคนข้างหลังแล้วก็รักเดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียว
ก็ไปรถครอบครัวไงเมียคนแรกนับเป็นครอบครัวป่ะ
อ่าครับ
แล้วเมียคนที่สองนับเป็นครอบครัวป่ะ
ครอบครัว
แล้วคนที่สามอ่ะ
ต้องครอบครัวแหละ
แล้วคนที่สิบเอ็ดอ่ะก็เป็นครอบครัว
ครอบครัว
ก็รถมันก็บอกแล้วว่ารถครอบครัวอยู่แล้ววันนี้เราจะนำเสนอรถที่มีชื่อเรื่องว่า
ครับ
ฮุนไดสโนไวท์ฮะฮุนไดสโนไวท์ฮะ
คุณไดสโนไวท์
กับคนแคระทั้งสิบเอ็ดของเขาองค์ดำอ่ะถ้าห้าหรือแปดคนองค์ดำนะโอ้ยจริงทุกวันนี้นะพี่เลิกห้อยพระแล้วห้อยองค์ดำ
ประมาณประมาณ ห้อยองค์ดำ
ใช่เขามีเท่าไหร่นะแปดพี่ขาดอยู่อีกไม่เยอะขาดอยู่เจ็ดขาดอยู่เจ็ด
ขาดอยู่เจ็ด
ใช่
ครับผม
ใช่ครับก็พยายามที่จะมีเพิ่มอยู่เรื่อยๆ
ครับผม
ครับ แต่ก็โดนครอบครัวกีดกัน
กีดกัน
เสียใจ
เดี๋ยวจะ
จะมีจะมีแฟนทั้งที
เป็นสิ
ครอบครัวตัวเองก็กีดกัน
ครับ
ไม่ได้หมายถึงแม่ไม่ได้หมายถึงพ่อ
มัน หมายถึงใครพี่
หมายถึงเมีย อยากจะมีครอบครัว
อยากจะมีครอบครัว
ครับผมก็เลยมีเมียอยู่คนเดียว
คนเดียว
แล้วก็ใครทราบอะไรก็ไม่ต้องพิมพ์มาแล้วก็ใครทราบอะไรก็ไม่ต้องพิมพ์มา
เจอที่ไหนไม่ต้องทัก
ไม่ต้องทักเลยกูขอ
อย่าถ่ายรูปเด็ดขาด
ขอร้องอย่างเดียวขอร้องอย่างเดียวเห็นก็ได้แค่ยิ้มให้ก็ได้ พอ
<laughs> พอแล้ว
พอแล้วมันพอแล้วเมื่อสองวันที่แล้ว
ครับผม
กูไปเที่ยวร้านร้านนึงมาก็ไปนั่งดื่มมันเกิดเพื่อนจังหวะที่กูเดินเข้าห้องน้ำก็มีข้อความไปหาคุณภรรยาคนโตของผม
ครับ ครับผม
ติ้ง ด้วยข้อความสั้นๆว่า
ว่า
กูเห็นผัวมึงเดินเข้าห้องน้ำที่ร้านนี้ว่ะ แต่วันนั้นโชคดี
โชคดี
เมียพี่พิมพ์กลับไปกูก็มากับมันนั่นแหละกูก็มากับมันนั่นแหละ
<laughs> เออ
โชคดี
อันนี้อันนี้โชคดีไป
โชคดีไป
ครับผม
ขอร้องนะครับผมไหว้แล้วครับจริงๆครับเราเองก็เป็นคนที่ชอบปาร์ตี้ชอบเที่ยวท่านถ่ายรูปได้แต่ว่าถ่ายแล้วเก็บไว้ดูคนเดียวพอ
ครับ อ่า
วันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องรถ
ครับผม
มาขอร้อง เอฟซี
มาขอเอฟ
ทุกคน
ซี
ขอแล้วครับไปแล้วฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ <laughs> ยังสิ
สิบเอ็ดที่นั่งฮะและนี่คือ Hyundai H วัน
ครับผม
ครับปี
สองพันสิบสี่ ครับพี่
นะครับรถนี้เป็นตัว minor change รอบแรกคือจะเป็นกระจังหน้าแนวนอนแบบนี้ไฟกันชนหน้าจะเป็นแบบนี้แล้วก็ไฟ
ครับผม
daylight เป็นอย่างนี้
ครับผม
นะครับนี่คือ minor change รอบแรกนะครับมันก็จะมี
รอบแรก
minor change อีกรอบหนึ่งจะเป็นกระจังหน้าแนวตั้งเหมือนกันแต่กันชนเป็นกันชนนี้ fog lamp ตรงนี้ไม่ใช่แบบนี้ละ
ไม่ใช่แบบนี้แล้ว
ใช่ใช่ครับไฟหน้าเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือ
ครับผม
minor change รอบแรกรถนี้ปี
สองพันสิบสี่ ครับ
เลขไมล์เพียง
แสนห้าพันโลเท่านั้นครับพี่
หนึ่งแสนห้าพัน โลนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าว่าไมล์แปดหมื่นเก้าหมื่นก็ไม่หนีกันมากนิดเดียวนิดเดียว
ใช่ครับนิดเดียว
ไมล์แท้แน่นอน
การันตี
รถเดิมทั้งคันนะครับผมเป็นคนซื้อด้วยตัวเอง
ทั้งคันครับ ครับผม
วันนั้นผมเป็นคนไปนั่งคุยเจรจาด้วยตัวเองคัดรถด้วยตัวเองไปทุกอย่างด้วยตัวเองรถนี้ไม่มีการชนมาก่อนแน่นอนนะครับรถคันนี้นะครับเป็นตัว
ครับ ใช่ครับ
Deluxe มันจะไล่กันแบบนี้ Low สุด Elite ต่อมาเป็น Deluxe
Deluxe ครับ
ต่อมาเป็น DCAR
ดีค่ะอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่ใช่ครับต่อมาเป็นตัวท็อป
ครับผม
วี ไอ พี
ครับผม
นะฮะมันก็จะเป็นป้ายทะเบียนดำ
ครับ
นะครับมีพาชนะกั้นกลางแล้วก็เป็นเบาะ วี ไอ พีนะครับ
อ่า
อ่ะเรามาทำความเข้าใจก่อนถ้าเป็น Hyundai ตัวล่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Deluxe หรือ Elite มันจะเป็นป้ายทะเบียนสีฟ้าถ้าเป็นเอาผ่านแบบนี้อ่ะจะเป็นทะเบียนขาวดำเนื่องจากว่ารถมันถูกระบุว่าเป็นเจ็ดที่นั่งประตูสไลด์ซ้ายขวาแบบนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
เจ็ดที่นั่ง ใช่ครับ ดีเซลครับ
ประหยัดมาก
ประหยัดแน่
คำว่าดีเซลอาจจะไม่ได้หมายความว่าประหยัดน้ำมันมากมายอะไรขนาดนั้นแต่หนึ่งถูกกว่า
ครับผม ถูกกว่าครับน้ำมันถูกใช่ครับ
torque ดีกว่ามันเลยพารถนำพาไปข้างหน้าได้ดีกว่าและทำให้อัตราการกินน้ำมันมันน้อยถ้าเปรียบเทียบกับเอาผ่านผมแล้วก็
ใช่ครับ น้อย <laughs> โอ้ยอย่าไปเปรียบเลยพี่
เติมหนึ่งพัน
วิ่งเท่าไหร่
แมงขึ้นขีดครึ่ง จริงบางทีก็ถามเด็กปั๊มอ่ะมึงเติมผิดเปล่า บอกผมไม่ได้เติมผิดผมเติมถูกแล้วครับผมแต่รถพี่มันแดกแต่รถพี่มันแดกครับ
แดก <laughs> เรียกว่ารับประทาน
ครับผม แต่ลักษณะการใช้ก็ต่างกันต้องคุยอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
Hyundai H1 ก็จะไปในลักษณะของรถประหยัดน้ำมันและไปได้กันเยอะๆหรือถ้าหากว่าใครซื้อไปแล้วและอยากจะ
ไป
adapt เป็นแบบ วี ไอ พีมันทำได้เลยเรียนเชิญครับคุณมาครับอธิบายความหมายสักนิดฮะรถคันนี้เป็นไงบ้าง
วี พี ได้นะ ภายในนี้ผมให้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับพี่โอมเพราะว่าคันนี้เป็นเบาะหนังสีเบจจากโรงงานนะครับนั่งกระชับมากพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายก็คือควบคุมมัลติมีเดียครับวิทยุเป็นจอสองดินครับเกียร์ออโต้คอนโซลลายไม้ตัดกันได้ลงตัวมากครับพี่พวงมาลัยปกติแล้วอะพอถ้ารถใช้เยอะครับพวงมาลัยมันตรงนี้มันจะลอกแต่อันนี้คือพวงมาลัยเดิมไม่มีลอกนะครับคันนี้มือจับนี่สียังใหม่ๆอยู่นะครับ
รวมถึงลายไม้กับหัวเกียร์ด้วยนะครับ
ใช่ครับพี่
หลายๆท่านจะบอกว่าเอ้ยรถที่ใช้เยอะเนี่ยไอ้พวกนี้ลอกหมดนะครับแผงข้างก็ลอก
แผงข้างลอก
พวกปุ่มลอกหมดนะครับพวงมาลัยพวงมาลัยหัวเกียร์เนี่ยไปหนักเลยแต่คันนี้ไม่เลยฮะ
ใช่ คันนี้ไม่เลยครับ
โอ้ใหม่จัดเลยนะครับเพราะว่าเลขไมล์มันเพียงแสนห้าพันโลเท่านั้น
แสนห้าพันโล
นะครับถ้าวันนี้พูดเล่นๆนะถ้าคันนี้ขึ้นมาแล้วเลขไมล์มันโชว์อยู่ที่สักหกเจ็ดหมื่นทุกท่านก็เชื่อมันใหม่แบบนั้นเลย
ใช่ครับมันใหม่แบบนั้นครับ
ใช่ครับรถคันนี้มีหน้าที่แค่เพียงไปรับส่งลูกของเจ้าของรถนะครับซึ่งขายคันนี้รู้ไหมเขาไปซื้ออะไร
ครับ ซื้ออะไรต่อพี่
เล็กซัส
เล็กซัส
ตัวใหม่ล่าสุด
อืมครับผม
เจ็ดล้านฝ่าในส่วนต่อมาครับเบาะหลังฮะนี่ผมขึ้นให้ดูฮึบ ฮะเท่านี้เราจะนั่งเป็นแบบผู้โดยสารก็นั่งแบบนี้ฮะ นั่งแบบนี้
ครับ
สบายไหมดูเรียบร้อยแต่ถ้าวันนี้เราจะนั่งแบบผู้บริหารก็ไม่ยากฮะแค่ปรับเบาะไปข้างหลังแบบนี้แล้วก็ น้องเดี๋ยวน้องส้ม เอ็ม สี่ อ่ะแต่เขารับแขกเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ต่อเลยนะ
ครับ
พี่ขอเหมาสามรอบ
สามรอบ
ใช่น้องส้ม เอ็ม สี่ รู้กันดี
รู้แค่
ใช่ครับผมซายุริเชียงใหม่
นี้
อ่ะในส่วนต่อมาครับเบาะตรงกลางตรงนี้เราก็สามารถพับขึ้นได้นะครับใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงอยากจะเดินไปข้างหลังแบบสบายๆก็เดินได้นะครับรถรุ่นนี้มีทั้งหมดสี่แถวด้วยกันนะครับแถวละสามที่นั่ง
ใช่ครับ เดินได้ครับ ครับผม
มันจะนับเป็นทั้งหมดสิบสองที่นั่งนะครับแต่ว่าในเล่มทะเบียนจะลงว่าสิบเอ็ดที่นั่งเนาะ
สิบเอ็ดที่นั่ง
นะครับเป็นป้ายฟ้านะครับอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าเป็นที่นั่งบ้างนะครับเบาะชุดหน้าหรือแถวหน้านะครับจะมีเบาะคนขับคนนั่งซ้ายแล้วก็คนนั่งกลางครับแต่คนนั่งกลางเนี่ยสามารถพับลงไปให้มันเป็นที่วางของวางแก้ววางมือถืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ
คนนั่งซ้ายครับ ตรงกลาง ได้ ใช่ครับ
ในส่วนแถวที่สองถัดมาครับตัวนี้ก็เป็นแบบสามที่นั่งเช่นกัน
ครับผม
รวมถึงแถวที่สามก็สามที่นั่งครับแถวสุดท้ายสามที่นั่งเช่นกันสาม สี่ สิบสองนะครับนั่งกันเต็มๆสิบสองที่นั่งสบู่สบู่เลย
สบายสบายครับ
สบายสบายฮะก็จะบอกแค่เพียงว่าหลังโครงหลังคาเนียนกริบนะครับในส่วนของไฟครับก็ติดครบหมดเลยนะฮะและเป็นไฟสีขาวแล้วด้วยเป็นไงโอ้โหนี่เปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะเห็นไหมนี่เปลี่ยนสีด้วยนะ
ครับ เนียนมาก นี่เปลี่ยนสีได้ด้วย
เฮ้ยครบเลยถือว่าโอเคฮะนี่ฮะฟีดนี่เปิดขึ้นมาแล้วครับเรื่องของการชนดูสิมาร์ค
ครบเลย ไม่มีเลยใช่ครับพี่
เป๊ะหมดโอ้ ย
ซอกเดิมน็อตนี่ไม่มีขยับ
เดิมหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับมีตำหนิแล้วกันอาจจะไม่ให้ตำหนิรถตัวเองก็ไม่ได้ขอตำหนิรถตัวเองสักนิดนึงฟิล์มหลังเสียฮะ
ครับ ฟิล์มหลังเสียครับ
นี่มาดูฮะมาดูใกล้ๆเลยเห็นไหมถ้าจะไม่ให้ตำหนิเลยก็คงไม่ได้แต่นี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้
ครับ เปลี่ยนให้ครับ
เพราะรถเพิ่งเข้ามา
ใช่
เข้ามาเสร็จปุ๊บเก็บสีนิดหน่อยนะครับแล้วเราก็เอามาทำความสะอาดแล้วก็เอามาให้ทุกท่านได้เห็นเลยเรื่องการเก็บของตรงนี้สบายมากครับวิธีการคือกดตรงนี้หนึ่งทีเราก็กดปุ่มนี้ครับแล้วก็ดันไปนี่ได้คนหนึ่งตรงนี้ก็ใส่กระเป๋าเดินทางได้ใบใหญ่สองใบ
ใช่ครับ
สบายๆนะครับเวลาจะไปต่างประเทศเอารถไปจอดสนามบินแบบนี้ก็ตอบโจทย์ใช่ครับรถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันมากครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
สบาย ใช่ครับ ดีเซล ครับผม
และนี่คือเครื่องยนต์ของเขาครับ
ครับพี่
ใช่ครับที่บอกว่าประหยัดน้ำมันด้วยอะไรเยอะด้วยถ้าหากว่าเสียตัวไหนก็มีที่ซ่อมทุกที่นะครับ Hyundai H One ได้รับความนิยมในไทยมากๆนะครับ
มีที่ซ่อมใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นแบรนด์เกาหลีที่ได้รับความนิยมที่เกาหลีด้วยแล้วก็ได้รับความนิยมที่ไทยด้วยฉะนั้นนะครับเรื่องของอารมณ์อะไรไม่ต้องห่วงถ้าหากว่าเสียแต่คันนี้มั่นใจมากว่าไม่เสีย
ใช่ครับ ครับ
และถ้าท่านออกจากเราไปเราดูแลให้อีกสามสิบวัน
ใช่ครับ
นะครับเสียเนี่ยเปลี่ยนยันหลอดไฟอย่างหลอดไฟข้างนี้เสีย
เปลี่ยนเลยครับ
หลอดไฟข้างนู้นเสีย
เปลี่ยนเลยครับ
หลอดไฟข้างล่างเสีย
เปลี่ยนหมด
ผ้าเบรกเสีย
เปลี่ยนหมดครับ
ไม่เปลี่ยนฮะ
<laughs>
ผ้าเบรกเสียเนี่ยไม่เปลี่ยนต้องคุยอย่างนี้เดี๋ยวท่านบอกอู้ขับไปผ้าเบรกไม่ไหวแล้วก็ต้องคุยว่าเราก็ไม่รู้ท่านเบรกไงอะ
อ่า
ถูกป่ะเอาตรงๆ
ใช่ครับ
ขับไปน้องยางหมดน้องรับผิดชอบเลยร้านมึงไม่ดีเนี่ยกูขับมาหกเดือนยางหมดแล้ว
หกเดือน
พี่ก็เปลี่ยนดิพี่ก็เปลี่ยนดิ ไม่ยากนี่ถูกป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรที่มันเสื่อมได้เราไม่รับผิดชอบต้องคุยอย่างนี้เอาแฟร์ๆกันนะอย่าคาดหวังอะไรกับเทคโนโลยีครับ
อ่า ครับผม ครับผม
ผมแนะนำอย่างนี้ครับผมไม่ได้พูดถึงว่าสินค้าผมไม่ดีรถมือหนึ่งท่านซื้อไปท่านก็ต้องดูแล
ใช่ครับ
นะครับมันมีโอกาส error หมดรถมือสองก็มีโอกาส error หมดแต่อยู่ที่ว่าคุณซื้อกับใครอันนี้สำคัญซื้อรถอ่ะมันไม่สำคัญหรอกครับว่ารถจะสภาพไหนมันใกล้เคียงกันหมดนะฮะร้านไหนที่มีคุณภาพแต่มันใกล้เคียงทุกร้านนั่นแหละครับแต่มันอยู่ที่ว่าใครมีความรับผิดชอบหรือพวกเราเรียกว่าสปิริตครับ
ใช่
ถ้าหากว่าท่านซื้อกับนาย A แล้วจบแล้วจบกันเลี้ยวซ้ายเนี่ยหักซ้ายรับประกันสุดสายตาเนี่ยท่านก็ไม่ได้รับอะไรแล้ว
ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะแต่ที่นี่พูดได้เต็มปากครับผมรับประกันท่านสามสิบวันเครื่องเสียเกียร์เสียเราดูแลให้นะครับไฟเสียไฟดับคือผมดูแลให้หมดนะครับโดยเฉพาะคันนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
คันไหนเราจะมีเงื่อนไขของรถแต่ละคันไม่เหมือนกันอย่างเช่นเป็นรถสองร้อย เอส เอ็กซ์ คันข้างหลังเนี้ยสี่ร้อยม้ารถแต่งซิ่งเลยน้องรับประกันให้พี่ปิง รับประกันไม่ได้อะ
รับประกันไม่ได้ครับ
ใช่แล้วก็คุยตรงนี้สตาร์ทติดคุยกันนะครับเพราะว่าคนที่ซื้อรถซิ่งก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วนะครับรถแต่ละคันให้การรับผิดชอบที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างคันนี้ผมรับประกันได้เต็มปากว่าสามสิบวันเราโอเคอยู่แล้วแต่ถ้าท่านอยากให้เรารับประกันปีสองปีมาคุยกันเรารับประกันได้แต่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ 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 ใช่ ใช่ครับ
การซื้อรถกับร้านที่มีชื่อเสียงก็ไม่ได้แปลว่ารถนั้นจะดีหรือไม่ดีแต่มันแปลได้คำคำหนึ่งครับว่าหนึ่งเขาต้องมีคุณภาพแล้วไม่งั้นเขาไม่มีชื่อเสียง
ครับผม ใช่ครับ
สองเขาต้องมีสปิริตในการรับผิดชอบไม่งั้นเขาไม่มีชื่อเสียง
ใช่ครับผม
สามฮะร้านไหนที่มีสปิริตคุณซื้อได้เลยไม่ได้เป็นร้านผมด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
นะครับถ้าวันนี้ท่านรู้สึกว่าเอ้ยเจ้าของร้านนี้รับผิดชอบหรือพนักงานที่นั่นถูก train ว่าให้รับผิดชอบท่านซื้อได้เลยฮะเพราะเขามีสปิริตแต่ที่นี่ทุกคนนะครับเราระบุกันมาหมดแล้วว่าจะทำงานที่นี่ได้หนึ่งเลยต้องเข้าใจลูกค้า
ใช่ครับพี่
หัวใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องอยู่ที่ลูกค้าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ออฟฟิศฉะนั้นพนักงานผมทุกคนหรือรวมถึงตัวผมเองด้วยเวลาเกิดปัญหาอะไรมายืนข้างลูกค้าตลอด
ใช่ครับพี่
ไม่เคยหนีไม่เคยหายรถคันนี้นะครับเรื่องของการชนเรารับประกันไม่มีแน่นอนนะครับ
ไม่มีแน่นอน
ถ้าท่านได้ตอนนี้ครับสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับการออกจากเราไปเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้หนึ่งรอบครับหลังจากนี้ต่อไป หมื่น กิโลไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าจะเอาสบายใจท่านก็ไม่แปลกอะไรครับถ้าหากว่าซื้อรถมือสองเอาไป
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
ที่ตัวเราเอง
ถูกต้องฮะ
ใช่ครับ
ใช่เราก็ต้องเรียนตามตรงเราก็ถ่ายตามมาตรฐานของปตทฮะถ้าวันนี้ท่านท่านอยากได้ความมาตรฐานสูงกว่านั้นน้ำมันเครื่อง Redline เอช เค เอส ได้ไม่ใช่ปัญหาเรานับหนึ่งที่ท่านจะดีที่สุดนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่ารถคันนี้ครับราคาณปัจจุบันถูกมากครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผ่อนแค่เพียงหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองต่อเดือนผ่อนสตาร์ทเริ่มต้นที่หมื่นสามหมื่นสี่ได้รถแล้ว
หมื่นสามใช่ครับ
เพราะรถคันนี้ราคาเพียง
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
ทั้งหมดที่ผมพูดมาครับท่านจะติดต่อเราไม่ได้เลยถ้าหากว่าไม่รู้เบอร์น้องคนนี้ครับ
สวัสดีครับผมมาร์คครับติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ห้า แปด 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 มาร์คยินดีให้บริการครับ
มันไม่สำคัญนะครับว่าท่านจะซื้อรถอะไรแต่มันสำคัญว่าท่านซื้อรถที่ไหนและที่นั่นมีสปิริตรับผิดชอบท่านหรือเปล่าและที่นี่มีนะครับและที่นี่คือ DCAR ครับ